かけて戦い続けろ。愛と勇気という。
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการมุมคนดู เย้ กลับมาแล้ว กูกลับมาแล้ว ว้าว ผมกลับมาแล้วทุกคน โอ้ยแบบว่าถึงจะกลับมาก็นั่นแหละ ผมก็พอจะมีเวลามาทำคลิป ผมก็เคยบอกแล้วว่าก็จะทำคลิปให้ได้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ เรียกว่าก็ยังมีติดที่ต้องไปทำงานอื่น หรือว่าสมัคร งานเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าเนี่ยก็พอมีเวลาว่างสักนิดนึงก็มาทำคลิปเลย เออ ก็ซึ่งเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยเรียกร้องหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมเนี่ยอยากทำว่ะเพราะว่ามันยังอยู่ใน list รายการในคลิปที่ต้องทำพูดเลยว่า list รายการคลิปที่ต้องทำเนี่ยยังมีอยู่อีกประมาณสิบห้าสิบคลิปได้ ซึ่งก็ขอให้ทุกคนเนี่ยอย่าลืมเข้ามาดูกันด้วยแล้วกันนะครับ อุตส่าห์กลับมาทำแล้วโหยแล้วผมก็คิดถึงมากเลย คิดถึงทุกคนเลย เอ้ย ซึ่งวันนี้เนี่ยบอกตรงว่าเป็น การ์ตูนหรือว่าอนิเมะเก่าอีกแล้ว เป็นการ์ตูนสมัยก่อนหรืออนิเมะเก่าที่ผมแบบว่า มีของเล่น มีของเถื่อน <laughs> ของเถื่อนไม่ใช่หมายถึงว่าไอ้นี่นะ เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นของเล่นที่ฮิตแล้วก็ไอ้นี่มาก เออรู้จักลูกข่างไหมดีกว่า ทุกคน ใครที่เกิดยุคผมเนี่ยยุคสองพันหรือว่ายุคเก้าสิบก็น่ายังมีอยู่มั้ง เออ ยุคพวกหลังๆอ่ะมีอยู่แล้วแหละ แต่ว่าปัจจุบันนี้ถามว่ามีไหมก็คงจะมีแหละ แต่ว่าความคลาสสิกของความเก่าเนี่ย ผมว่ามันสู้สมัยที่ผมเล่นไม่ได้ว่ะ เออ ซึ่งผมขอบอกเลยเรื่องที่วันนี้จะทำก็คือ ลูกข่างมันก็มีอย่างเดียว เบลเบลดโอ้โหย ผมขอพูดในส่วนของภาคที่ผมดูนะ ผมดูแค่ภาค อ่าคิโนมิยะทาคาโอะก็คือเบเบที่มีมังกรฟ้ากับ เบเบที่มีอ่าอ่าเบเบอะไรอะเพกาซัสอะเออนั่นน่ะเบเบของ อีกภาคหนึ่งเบเบเบเทลไฟเบเบเออนั่นน่ะ ผมดูแค่อ่าสองภาคนี้ ความสนุกเนี่ยมันก็มีต่างกันนะ ถ้าเกิดจะเอาดูสนุกแบบเมามันเนี่ย ผมแนะนำให้เป็นภาคของ Metal Fight BAYBLADE ว่ะผมว่ามันกว่า อันนี้ความรู้สึกผมนะ ผมรู้สึกว่ามันได้เห็นเทคนิคการต่อสู้ที่ใช้เบเบดมากกว่า แต่ว่าไอ เบเบดของภาค แรกอะที่มีชิโนมิยะทาคาโอะอะมังกรฟ้าอะเออ ผมรู้สึกว่าภาคแรกเอาเอาแค่ภาคแรกนะ ภาคแรกเนี่ยผมรู้สึกว่า มัน มันมันสู้โดยใช้สัตว์ในตำนานครั้งแรกมันก็จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เออสัตว์ในตำนานครั้งแรกเนี่ยยังสีสีออกฟ้าฟ้าสีออกไอ้นี่เลย เหมือนงบไม่มีมั้งยังยังใส่ยังใส่สีให้เราสัตว์ในตำนานไม่ได้สีมันเลยจะดูขาวๆแล้วก็มีขอบฟ้าหงแดงเนี่ยก็ขอบ เออก็ขอบแดงอย่างเงี้ยมันดูง่ายๆ เออแต่ว่าถ้าถามว่าสนุกไหมผมก็ว่ามันสนุกเออมันก็ได้เห็นเหมือนกันนะว่าเออคิโนมิยะทาโกะมันช่วงแรกอ่ะมันจะมีการฝึกใช้ท่าด้วยนะแต่หลังๆเนี่ยไม่ค่อยมีใช้ท่าแล้วก็จะไปฝึกอีกแบบหนึ่งคือฝึกท่าไม้ตาย ถ้าถามผมว่าผมชอบภาคไหนมากที่สุดผมบอกเลยว่าผม ให้พูดตรงๆนะ ผม ผมอาจจะชอบการต่อสู้ของภาคไอ้ Metal Fight BAYBLADE มากกว่าก็จริงนะแต่ถ้าถ้าให้พูดเนี่ย ผมชอบภาคของคิโนมิยะทาโกะมากกว่าเพราะว่าอะไรอ่ะต้องยอมรับเลยว่าผมมีของเล่น <laughs> ที่เป็นเต่าขนองเออผมมีเต่าขนองมีหงแดงที่ เรียกได้ว่าไม่รู้ของจริงหรือของแท้นะที่ผมซื้อมาสมัยเด็กแต่ผมคิดว่าไม่มีไม่มีทางที่ผมจะได้ซื้อของแท้หรอกเพราะว่าสมัยก่อนอ่ะ ผมไม่ค่อยได้เข้าห้างส่วนใหญ่ไอ้ของเล่นพวกเนี้ยมันอยู่ตามร้านขายของชำเออ มันเป็นความสนุกในวัยเด็กที่ผมต้องไปซื้อเออจริงๆผมรู้สึกว่าผมเคยซื้อของแท้ครั้งหนึ่งตอนไปห้าง ตอนนั้นผมเรียกร้องเนี่ยอยากซื้อแต่ว่าที่ผมซื้อมาผมไม่รู้ว่ามันเป็นของตัวอะไรแต่ว่าสมัยนั้นอะสมัยของผมนะมันก็ยังมีแต่เบเบดของภาคเอ่อของคิโนมิยะทาโกะหรือเบเอ่อหรือเบเบดแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะทีมของมันอะชื่อทีมอะไรวะใครจำชื่อได้บ้างผมจำไม่ได้อะไร เอเอสักอย่างอะเออแต่ว่า ผมดูแล้วสนุกเมามันเออแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ย มันจะมีกงจักรด้วยของเบเบดที่เป็นกงจักรไอ้เหี้ยโคตรโคตรเถื่อนเลยแม่งชูต้องมีไฟ <laughs> ชูแล้วไปโดนกับอ่าพวกขอบ ขอบฟุตบาทแม่งจะมีไฟเหี้ยแม่งเถื่อนมากแล้วเอามาชนทีนะเบเบดที่เป็นอะไรวะเต่าขนองผมพังเลยไอ้เหี้ยตอนนั้นพี่ผมมันซื้อมาแกล้งผมแม่งกวนส้นตีนเออแต่มันก็เป็นความสนุกในวัยเด็กแหละแล้วก็เกิดการทะเลาะ <laughs> เออแต่ว่าแต่ว่ามันก็โอเคมันก็ถือว่ามันเป็นเรื่องราวดีๆที่เราได้ดูกันใครที่ดูเรื่องนี้เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาว่าเคยซื้อของเล่นอย่างนี้เปล่าผมว่าผมมีลูกข่างสมัยก่อนด้วยนะก่อนที่จะมีไอ้ไอ้ที่มีที่ชูดอย่างเงี้ยเออผมมีแบบสมัยก่อน ไอ้เรื่องเนี้ยมันก็เอามาดัดแปลงจากเรื่องนั่นแหละเออจากของเล่นแล้วกลายเป็นเนื้อเรื่องแล้วก็กลายเป็นเอาสัตว์เทพมาใส่เออ ภาคสองก็ยังธีมคล้ายๆกันแต่ว่า มันก็มีความที่เรียกได้ว่าสู้ที่สวยกว่ามันกว่าอะไรประมาณนี้แหละ ถามผมว่า ให้ผมแนะนำให้ดูภาคไหนผมตอบไปได้นะจริงๆมันมีอีกเรื่องนึงที่ผมดูคือ BAYBLADE Burst เออแต่ว่าผมดูไปไม่รู้กี่ตอนอันนั้นอะใช้เทคนิคของแท้ ไม่มีสัตว์ในตำนานปนเลยใช้เทคนิคอย่างเดียวเลยผมไม่แน่ใจว่ามันมีภาพสัตว์ในตำนานหรือว่าสัตว์อะไรสักอย่างเปล่าแต่ผมจำได้ว่ามันใช้เทคนิคมากกว่าเออ BAYBLADE Burst อะ แต่ว่า พาให้ผมพูดผมผูกพันแค่สองภาคก็คือ เบเบดภาคหนึ่งถึงสี่ของคิโนมิยะทาโกะนะ แล้วก็ Metal Fight BAYBLADE ถ้าจำไม่ผิดมีสองภาค ผมดู The Movie ด้วย ผมชอบ The Movie อะไรสุริยันอะไรมากเลยเออ แต่ว่าไม่รู้มีคนชอบเหมือนผมเปล่า โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ ใครที่ชื่นชอบผมเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กด Subscribe กับผมด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดการดูคลิปแรก ดูคลิปแรกก่อนใครเนี่ยมันเฟี้ยวนะเฮ้ย วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วก็ขอตัวเฟอร์รารี่ไปก่อนเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่ามันเร็วกว่าม้าละลายไงล่ะ บ๊ายบายจ้า